เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจและน่าเสียดายที่การประชุมของสภาต้องสิ้นสุดโดยที่ไม่มีข้อยุติอะไรเลย และที่น่าเสียดายที่สุดก็คืออย่าง 272 ที่เป็นประตูทางออกของประเทศของเราก็ไม่ถูกพิจารณา วันนี้เราทราบมาตั้งแต่ต้นครับว่ามีความพยายามในการล้มการประชุม ถ้าไม่ได้สสวิโรจน์ช่วยกระตุ้น
สสเข้ามารออะไรครับรอสวครับตอนนี้ครับมากันกี่ท่านฮะว้าย49 ท่าน
ก็คงจะไม่มีการแห่เข้ามาประชุม แต่ว่าการใช้วิชามารแบบนี้ครับคำถามสำคัญที่พี่น้องประชาชนช่วยตั้งคำถามได้คือประเทศได้อะไรฮะกับการที่เราปิดการประชุมแบบนี้ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่ติดตามทางบ้านนะครับ ก็ถ้าจะขยายความนะครับวันนี้สสของพรรคก้าวไกลเราก็มาพร้อมทำหน้าที่นะครับและความตั้งใจของพวกเราเนี่ยในการที่จะยื่นญัตตินะครับเพื่อขอทบทวนตรงนี้เนี่ยมันก็ปรากฏในรายละเอียดว่ามีนักวิชาการเข้าชื่อในแถลงการ115 คน มีผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับที่ยื่นเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ และนำไปสู่การทำให้ พิจารณาในประเด็นว่าผู้ที่มีความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนี่ ถูกเลื่อนไปแล้วหลายครั้งเนี่ยกระบวนการที่เป็นปัญหาเหล่านี้ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสภามันมีทางออกโดยใช้กลไกของสภาได้ความเป็นจริงแล้วเราไม่มีความจำเป็นต้องไปพึ่งพาศาลรัฐธรรมนูญเลยเพราะกระบวนการภายในของพวกเราเมื่อเราตัดสินใจอย่างไรไปแล้วเราก็สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้โดยใช้อำนาจของสภาประเด็นก็คือว่า เมื่อมีข้อเท็จจริงเหล่านี้แล้วพวกเราสสของพรรคก้าวไกลได้มีการ เสนอญัตติมีผู้รับรองถูกต้องความเป็นจริงแล้วท่านประธานนะครับก็จะต้องให้มีการพิจารณาในเรื่องนี้พวกเราไม่ได้มีเจตนาที่จะประวิงเวลาพวกเราไม่ได้มีเจตนาที่จะต้องใช้เวลาของสภามากจนเกินไปความเป็นจริงแล้วเราเตรียมมาเนี่ยนะครับเต็มที่ก็จะอภิปรายสักไม่กี่คนแหละฮะ เพื่อนำไปสู่ข้อสรุปให้เร็วที่สุดและหวังว่าสภานะครับเมื่อมีมติไปแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าปรากฏว่ามติของสภาให้มีการทบทวนและเลิกในผลที่เราเคยได้มีมติต่อไปเราก็จะได้ไม่ต้องมาเจอเงื่อนไขของการเลื่อนการประชุมต่อไปซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับจะมีคำวินิจฉัยหรือจะมีคำสั่งอย่างใดในอนาคตซึ่งความไม่แน่นอนตรงนี้สภาเราสามารถจัดการได้ทีนี้ก็มีผู้โต้แย้งนะครับซึ่งก็อาจจะแบ่งออกเป็น2ประเด็นนะครับว่า ญัตติของพรรคก้าวไกลเนี่ย มันเป็นหลักการซ้ำเพราะสภาเนี่ยเขาได้มีมติตาม151ไปแล้วแล้วมันเมื่อมันเป็นหลักการซ้ำมันก็จะเข้าข้อบังคับข้อที่41ที่ห้ามเสนออีกในสมัยประชุมนั้นผมก็ต้องยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าเมื่อวันที่19เนี่ยไอ้ที่เรามีมติไปเนี่ยเรามีมติในเรื่องของการตีความข้อบังคับว่าการเสนอนายกรัฐมนตรีคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยจะเสนอได้อีกหรือไม่ตามข้อบังคับข้อที่41มันจะเข้าข้อบังคับข้อนี้หรือไม่ประเด็นที่เราเสนอวันนี้เนี่ยคือการทบทวนซึ่งสาระของมันเนี่ยเป็นคนละเรื่อง ก็ยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนเหมือนกับที่ยืนยันในสภาว่าการเสนอของพรรคก้าวไกลไม่ใช่ญัตติซ้ำอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดเราเสนอไปแล้วนะครับแล้วพิจารณากันไปแล้วปรากฏว่าอาทิตย์หน้าจะเสนออีกในลักษณะเดิมอันนี้ทำไม่ได้มันจะเข้าญัตติซ้ำประเด็นที่2นะครับที่ท่านประธานพยายามอธิบายในห้องประชุม ว่าตามข้อบังคับข้อ151เนี่ย มันมีหนึ่งในข้อความที่เขียนว่าการตีความนั้นจะต้องเป็นการตีความที่เด็ดขาดไอ้คำว่าเด็ดขาดในที่นี้เนี่ยหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเมื่อตีความไปแล้วเนี่ย จะมีผู้หนึ่งผู้ใดนะครับยกเรื่องเดิมเนี่ย มาอีกไม่ได้มันจะต้องมีแนวการตีความไปในลักษณะแบบนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าจะปิดกั้นไม่ให้ที่ประชุมของรัฐสภา มีการทบทวนวินิจฉัยอีกครั้ง ซึ่งเรื่องนี้ผมก็พยายามเทียบเคียงกับองค์กรอื่นนะครับที่มีอำนาจเด็ดขาดลักษณะเดียวกัน ว่าถึงที่สุดเขาก็สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้อย่างกรณีของศาลดังนั้นครับยืนยันนะครับว่านะครับการเสนอตรงนี้สามารถเสนอได้อย่างแน่นอนเพื่อนสมาชิกนะครับจากพรรคเพื่อไทยก็ช่วยยืนยันอีกเสียงหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับจึงเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจและน่าเสียดายที่การประชุมของสภาต้องสิ้นสุดโดยที่ไม่มีข้อยุติอะไรเลยทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าประธานนะครับ ยอมให้เราพิจารณาเรื่องนี้ไปผมว่าเต็มที่ก็สัก1 ชั่วโมงนะครับ ก็คงจะหาข้อสรุปกัน แล้วเราก็จะไปสู่วาระถัดไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีและ272และที่น่าเสียดายที่สุดก็คืออย่าง272ที่เป็นประตูทางออกของประเทศของเราก็ ไม่ถูกพิจารณาวันนี้เราทราบมาตั้งแต่ต้นครับ ว่ามีความพยายามในการล้มการประชุมถ้าไม่ได้สสวิโรจน์ช่วยกระตุ้นก็คงจะไม่มีการแห่เข้ามาประชุมแต่ว่าการใช้วิชามารแบบนี้ครับคำถามสำคัญที่พี่น้องประชาชนช่วยตั้งคำถามได้คือประเทศได้อะไรฮะกับการที่เรา ปิดการประชุมแบบนี้